สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูติมมีแบบฝึกอ่านประสมคำสระอิ มาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ สระอิ เป็นสระเสียงสั้น อยู่ด้านบนพยัญชนะ ตัวอย่างเช่น ก อิ กิ เด็กๆสังเกตนะคะ กอไก่ออกเสียงว่ากอ สระอิ ออกเสียงว่า อิ จะอ่านว่า กอ อิ กิ เข้าใจแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วไปฝึกอ่านกันเลยค่ะ กอ อิ กิ ขอ อิ ขิ งอ อิ งิ จอ อิ จิ ชอ อิ ฉิ ชอ อิ ชิ ยอ อิ ยิ ดอ อิ ดิ ผอ อิ ผิ นอ อิ นิ ตอ อิ ติ ฝอ อิ ฟิ ลอ อิ ลิ บอ อิ บิ ถอ อิ ถิ มอ อิ มิ ปอ อิ ปิ หอ อิ หิ คอ อิ คิ อ อิ อิ สอ อิ สิ รอ อิ ริ ทอ อิ ทิ เก่งมากค่ะเด็กๆ เด็กๆหมั่นฝึกอ่านประสมคำบ่อยๆนะคะ แล้วเด็กๆจะคล่องกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ครูติมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย